เทวดา
สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็พาห้องพาแม่ โหลดเครื่องบินไว้เลยแหละ
ไม่โหลดเครื่องบิน
ไปกิน ใช้ลูกนะ น้อยน้องเนี่ย
ข้าวอะไร ข้าว
ขับไปกินลูกขับไปกิน
ครับผม
ไม่มีคนถ่าย ถ่ายไว้ดีกว่า
เอาข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ใช่ไหมยัง ห้องอยู่สิแตก
สบายดีแม่
โอ้มีข่าว
สบายดีพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
วันนี้ข้าวของข้าพี่น้องเออลองมงกินข้าว มาโกบข้างอีพ่อนะไปพ่อลงมาฮะอีแม่
โอ้ยให้หนูกินลูกให้หนูกิน นี่นะไอ้หนู
มามามาไปแน่ไปแน่
ไปมากันเลยเต็มอยู่เฮ้ย ร้อยมานี่มาเข่าเนี่ยนะเข่าทางเมื่อกี้นะลูก
มาขนาดเฮียงเทนสีหน่อย ดึงหอมจานกุ้งนะดึงจานกุ้งไป
เออเมื่อกี้กินไปแล้ว
เออตรงแบ่งไป
มาลูก
ถ้ามันถ้ามัน
รถป่า
ถ้ามัน
แม่กับแม่
ตำหู
นี่มา เออ
คืนมาได้บาน คืนซะก่อนลูก
บนกดบางแห้งๆหน่อยพี่น้อง
เอาขยะใส่ลูก
เอาข้าวเจ้ามาให้พี่หน่อยข้าวเจ้านี่นะ
เอาคุกวะ มีพอคุกไหม
ก้อนประมาณ
ตอนแรกกันพี่น้องเออเขาร่วมเนี่ย
ลืมถ่ายคลิปกับซิโร่
สวัสดีพี่น้อง
ผู้ชายที่ไปจะพาแล้วเด้อ
เบิดก่อนแล้ว
หมดคนดีก่อนสบายดีไป
อืมของคุณนายพี่ป้าแซงขึ้นมา
เลี้ยงส่งมันเลี้ยงส่งพอน้องเทน
ครับ
แล้วมันเลี้ยงวันเกิดน้องแกน้อยพร้อมได้เนี่ย
อยู่ใกล้กันเลย
บอตอนแรกมันซื้อเค้กมาให้มันแหละผัดได้กินหวาน แล้วย่างเขาซื้อก่อนเด้ย่างเขามีผู้ใหญ่จะดีเลี้ยงมันเด้
สรุปมีใบนอก จบเลยบริกิน
ชื่อเค้กก่อนหนึ่งแล้วแรง
ยันว่ามีคุณยายคุณตาใจดีนะ
อืม
อ่า
โอ้ยมันซื้อเค้กก้อนหนึ่งแต่ว่าผิดถูกเค้กก้อนเศร้าผิดนะ
นะ ก่อนหนึ่ง
พอต้องหูแบบนี้ก็ซื้อมาให้มันแล้ว
เอาอันนูอันเอาเค้กขึ้นมากินเค้กยังวะ
เอายังสนุกเอาตีนเนาะ
กูก็เลยว่าบ่แม่นมันสิเปล่าแต่ครอบครัวมันบ่สู้
แม่ เอากระปุกมานั่งลงเลยไงแม่จานนึง
เนาะมัน
ขนาดแม่ อีแม่นี่กันเนาะ
เดี๋ยวแม่ลูกเคยเลย
จะมันซาดเด้
เอาหนึ่งเอาเอาหนึ่ง
เออ
บริตัวตั้งนี้
มันจะสลองส่ง
เฮ้ยตัวได้นั่งเฮียงกันกับบักอ้วนเฮ้ย แซ่บเดี๋ยวเฮ้ย
โดยกินกินลงมากิน เปิดปาก
เราจะบอกมันหนังไก่กูมึงก็สิกินข้าวอิ่มมา บ่ได้เฮียงกู
ตีนนะลูกป่าตีน
เดี๋ยวเราต้องติดคอ
เขา มันแหละ มันพอลงมา
ต้มไก่ย่างเป็ดทอดปีกไก่ตำกุ้งปลากุ้ง แล้วก็ปลาเผาพี่น้องเอ้ยหลายอย่าง
มาลุงมาลุงมาลุงอย่างนะ นั่งกินดีๆมาลุงมา
ประเทศเมื่อยและจะไปถีบจะเปิดกินมันลงมาผอมผอม
ซื้อมากเลยกินเองแล้วเฮ้ย
มาลงมาลงมา มื้อเช้านี่เฮ้ยเจ้าสิบ่ายเจ้าสิเที่ยงบ่เอาหาว่าไปเจ็ดแปดโมง
เลือกซีนไปให้พัวนะเอาแต่กระดูก
จำจำจำไม่ได้
แซ่จะบ่ให้ล่าง ฮะ
มาแม่จาน
มาครบนะคะวันนี้
เออเรียนส่งจนได้เนาะเมื่อที่ว่าประตูหาน่ะมาหาในเรื่องก่อนกลับไปได้มาอีหลี
อืมได้เดี๋ยว
ใช่ไหม
อืม
โอ๊ย มาตัวนี้ ไปไหม
เย่ไปมันสุกออกมือ
อีนมมันจะ
มามา
ไอเมียนี่ก็ส่งลูกเคยหอนสวรรค์
คนใจยายเราแยกแยกเขียบแล้ว
น้องเราต้องแท้ก็แม่
มันเมื่อยนะเฮ้ย
มีเนื้อ
อะไรก็ได้
เป็นท้า
มามาเลยได้
บ่ได้
ต้องใช้มือกุตีเพราะมันแหละ
เราเคยไปส่ง
ตีเนี่ยแล้วตีไก่ไว้ในโต๊ะประมาณ โดยถึงจวบกินเนาะสตี มาถึงกับอะไร
ที่แรกก็มันยังกบยังเขียดเด้อห้องสนามทางพืชโอ้โห
อาดาม อาดามไปหาเนี้ยบอก ที่โทรศัพท์ไปนะ
อย่ามาชวนกู
อีแม่ปลาอยู่
ตา ไปหนูก็คงเขียนเฮ้ย
ให้เจ้าเห็นแหละเจ้าเจ้ากลุ่มนี้ถ่ายคลิป
ตาเอาสี
เขาเขามัวจะกินกุ้งมาเลยนะนะ
ยายใครมีไฟโทรศัพท์แต่พอเห็นอยู่ตาม
ตาสี
แต่ว่าไฟโคนยอมเลยไม่เห็น
ไม่สายสาว
เรื่อยเอาย่างกันย่างเออเนาะเอากินไก่กินไก่ย่าง
ไปกินก่อนนะคะขอบคุณกำลังใจ
อีแม่ก็ตั้งไปร้านไหนพัวนะแม่เอาไปบนโต๊ะแม่เอ้ย
จะไปตัดกันว่า
ลูก
เอา
เรียกมันจมบนยังสูง
จมใส่ก้อนนี่นะคะบริจมด่างดอกแกงเขาได้ยิน
อย่าอิ่งเขาผักไรอย่าอิ่งเขาผักไร
มันนั่นลูกกูน่ะเล่งใส่น่ะเล่งใส่นี่แบบว่ามันคิดมันคิดสิเอาทุกอย่างเนี่ยแต่ว่ามันบ่สามารถที่จะเอาได้เนี่ย
<laughs>
อืมต้มเป็ดแน่ย่างเป็ดแน่ลวกกุ้งตีนไก่เผาปลา
ไอ้ตัวที่มันเล็กนะ
สายตามันกวดอยู่สิแม่
บ่อยู่ไปเลย
อืมจะมันจะเอาตัวลาเขา
สายตามันเล็กอยู่ตีนไก่เพราะย่างเป็ดอยู่ตัวหนามันบ่อยากกินเลยเด้
ตีนไก่กับตีนไก่กับกินนั่งเลยเด้อ
ยังดอกไม่ใส่
มามา
นั่งแล้ว
เออมันก็ไม่เออ
เรื่องจะเจ็บเลยลูกลูกก็เอื้อยได้หางานหรอก
แซ่บที่ต้มเป็นนะแม่
นี่มันกำลังสีไหนล่ะ
ยามากเลย
เปิดอยู่ครับ
เราบอกกินดอกต้มนะน้อยเขากินพวกเอง
จะกินยาก
อืมแซ่บอยู่แม่แซ่บอยู่
มีตัวแซ่บอยู่ตัวไหน
บอสมาในกระดัง
มาแล้ว
เอาเดี๋ยวลง
เกลือยังไป
เรื่อยอยู่กับปุ่นเลยเอ้ย
ป้าผ้าถอยแม่ก็ถอยค่ะ
ไม่กินก่อนเลยไม่กินเลย
บอกว่าอยู่ในห้อง มู่หมดเลยเป็นยัง
ไปเรียกไปล่างไป
ใกล้แต่มันนั่งใกล้กันแม่ก็สามารถกับสิบแม่มันมันอยากได้ยังนั่งอยากได้นี่
เออ
อืม
แล้วให้แต่แม่ว่าแม่
อยากได้ยังรายงานเมียแล้ว
บ่ได้บ่ได้ว่าบ่มักแม่
เอ้ยเจ๊ดำตัวละนั่งที่ข้างเลยตัวไอ้ตัวโน่ยับมามันจะเรียกว่าสามผัวเนี่ย
เอาแกเองมาก่อนนะมันไปนั่งให้โอ้ยบู
ไอ้โน่มึงยากๆโน่เด้อ
โอ้ยอ้ายเด้อกินแล้วเด้อ
มาได้ได้
จะทำ
เนื้อ
ยาก
บ่ป้าจะมาหา
เอา
เรื่องยิ่งเขาแห้งกับเขาจะมีใหญ่
แม่ที่เราขึ้นตูบนี่นะแม่เด้อ
เอาตัวไหนเองค่ะ
สองหยกสามหยก
เอามาโลดเอง
ก่อนเลยมา
แม่กินแล้วเราจะลืมของลูกด้วยแม่
นี่ไหน
มันยาซานแล้ว
บ่ได้ยาแล้วสาม
ว่าได้บางหลังเมื่อนะที่หอบตู้
ไม่ใช่ ไปเลยครับ
ไอ้ลูกมันมาตามซะเนาะ
หลังโทรบอกเขาแล้ว
แพ้
ระวังแจ๊ระวังมาเด็ก
อันนี้สูง
ว่าอยู่
เขาหัวกันนะครับเขาตามหมดกันครับผมหัวไปนะครับนี้
แม่
ตามหามันบ่แห้งแล้วปานี่นะ
แม่นั่งก่อนลูกแม่นั่งก่อน
มันป่วงแล้ว
ไก่น้อยจะลุงจะลุงลืมมาสุ่มลง
แน่
มันคือเป็นงอยข้างบน
แล้วว่าให้เอาขึ้นคอเอาขึ้นคอแล้วขึ้นมา
เอาไป
เอาคือเข้าแล้วมันลงมาอีก
อืมเพราะว่ามันเตะกันแม่พักอะไร
เอาฟังอย่าง
ขึ้นมานอนแล้วก็มาเตะกันเลย
ไม่สีม่วงอ่ะเอ้ยสีเทาอ่ะ
อะไร
มันมีไข่ทำไมแต่มันไม่นอนฟัก
อยู่นั่นแหละ
บอกได้สีขาวมันหาไข่ใช่ไหม
ก็ไปนอนเนี่ยสองสามตัวกับไอ้ตัวผู้สุกี้ตัวนั้นนอน
เรียนงานแน่ไว้ขึ้นนอก
ตัวหัวตัวหลังหมู แพ้กับตัวกินสองตีนเนี่ย
สาม
ประกาศจะปีนะ
สามหมดฮะ
สามปีมือนี่ปะ
ช่วยก่อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกันเฮ้ยกัน
มาช่วยกันได้ไหม
อ่ายัง
อันนี้แหละปลาปลาช่วย
ครบรอบสามปีแล้ว
ทั่วกันแล้วจังหวัดสองปี
แม่น้ำนั่นแหละสองขวบครึ่งเป็นสามขวบกว่าสองขวบครึ่งก็เอาแล้วว่าเหมือนว่าอยู่ใน
สองขวบแล้วก็พอมีน้ำสองขวบข้างนอก
หรือว่าเป็นเรียนนะเป็นงานเป็นเล็กนะ
สองขวบครึ่งนะ
เอาว่าแล้วแฟนกันแต่สองขวบผมไม่บอก
มันเป็นเรื่องอย่างนี้มันอยู่ปวดสมองยัง
เอาเข้าโรงเรียนอยู่แล้ว
แม่พ่อกินยัง
แม่เบิ่งก่อนเอาไปจับเขา
พลัง
อร่อย
โอ้ยอ่ะจะกี่ชวนไปไหน
ไปแล้วพี่น้องขอบคุณที่มาขอบคุณพี่เวลาด้วยจ้าที่เลี้ยงส่งพ่อน้องเทนมันเทนกลับมื้ออื่น
ไปแล้วบนโต๊ะ
มื้ออื่นเจ้าสิได้ไปต่อบัตรกลับขึ้นมาคือว่าจังไดกับผู้เนาะ
บนโต๊ะ
ฝนตกยังมาเศร้าอยู่ตอนนี้ ไปแล้วสบายดี
ฮะมันจะมาไก่